สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูน้ำพริกสร้างอาชีพ หรือว่าเมนูน้ำพริกเปลืองข้าว นั่นก็คือเมนูน้ำพริกปลาจิ้งจั้งใบมะกรูด สูตรนี้เด็ดเผ็ดร้อน หอมกลิ่นใบมะกรูด กินกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ต้มสักฟองนะคะ เข้ากันมากๆ ทำกินได้ ทำขายก็ดีและที่สำคัญเก็บไว้ได้นานด้วย เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำหอมแดงมาซอย ไม่มีหอมแดงก็ใช้เป็นหอมแขกแม่ลุงใช้หอมแขกประมาณ สามร้อย กรัม หอมแขกกับกระเทียมจีนนะคะ ให้ใช้ปริมาณที่เท่าๆกันเลยนะ ต่อไปเอากระเทียมจีนมาซอยค่ะ ด้วยยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ มีแค่น้ำพริก คลุกกินกับข้าวเนี่ยก็ประหยัดได้เยอะเลยค่ะ และที่สำคัญอิ่มท้องด้วย มีน้ำพริกก็จะช่วยทำให้เจริญอาหารนะคะ มีน้ำพริกไข่ต้มสักฟอง ปลาทอดสักตัวนะคะ ผักสดผักลวกก็อยู่ได้แล้วค่ะทุกคน และที่สำคัญน้ำพริกสามารถเก็บไว้ได้นานด้วย เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ถ้าเราทำเองก็จะได้รสชาติตามที่เราต้องการด้วยค่ะ หลังจากที่ซอยกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำใบมะกรูดมาฉีกเตรียมไว้ ต่อไปนำปลาจิ้งจั้งมาทอด ทอดให้สุกกรอบดีเลยนะคะ แม่ลุงใช้ปลาจิ้งจั้งประมาณ สี่ร้อย กรัม คนอย่าหยุดมือนะทุกคน คนไปเรื่อยๆ เนื้อปลาจะได้สุกอย่างสม่ำเสมอ ถ้าอยากให้กรอบๆก็แบ่งทอดสักสองรอบก็ได้ค่ะ สุกกรอบได้ตามที่ต้องการแล้วตักขึ้นมาพักไว้ ทอดในส่วนของปลาจิ้งจั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนำหอมแดงมาเจียว หอมแดงถ้าอยากให้กรอบก็คลุกแป้งทอดกรอบสักหน่อยนะทุกคน คลุกบางๆนะคะ เจียวให้กรอบเหลืองดีเลยค่ะ เหลืองกรอบได้ตามที่ต้องการแล้วตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ต่อไปนำกระเทียมมาเจียว อย่าเจียวจนสีเข้มจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้น้ำพริกขม เอาแค่พอเหลืองกรอบ กรอบเหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน นำพริกมาทอดต่อเลยค่ะ ความเผ็ดก็ปรับเอาตามชอบนะ ลุงจะทำน้ำพริกสูตรนี้ให้เผ็ดนำเลยนะคะทุกคน ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ลดปริมาณพริกลง ถ้าน้ำมันร้อนได้ที่พริกก็จะทอดสุกได้ไม่ยากนะคะเอาลงไปแป๊บหนึ่งก็สุกแล้วตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็นำใบมะกรูดลงไปทอด ระวังหน่อยนะคะ ใบมะกรูดเนี่ยเขาจะกระเด็นนะ ถ้าเราไม่ได้ซับน้ำออก อันนี้แม่ลุงนำไปล้างนะคะ ไม่ได้ซับน้ำออกเขาก็เลยน้ำมันกระเด็นเยอะหน่อย ทอดให้กรอบดีเลยค่ะ อ่า กรอบได้ที่ดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ เนื่องจากว่าแม่ลุงอยากได้น้ำพริกที่มีเนื้อที่ละเอียดนะคะแม่ลุงจะนำทุกอย่างเนี่ยไปปั่นเอา แต่ถ้าใครอยากได้เนื้อน้ำพริกที่หยาบหน่อยก็ใช้เป็นวิธีตำเอาค่ะ พอปั่นออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเราจะนำทุกอย่างมาผสมกัน คั่วด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนจริงๆนะ เพราะว่าทุกอย่างสุกหมดแล้ว ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยจะทำให้น้ำพริกไหม้แล้วก็มีรสชาติขม พริกไม่ต้องใส่เยอะเหมือนแม่ลุงก็ได้นะคะแม่ลุงเป็นคนที่กินเผ็ดมากๆ วิธีการปรุงน้ำพริกสูตรนี้แม่ลุงจะปรุงคล้ายๆน้ำพริกนรกเลยนะ จะปรุงให้เผ็ดนำนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีถนอมอาหารนะคะ ที่จะทำให้น้ำพริกอยู่ได้นาน เราจะต้องนำมาคั่วอีกที และอีกอย่างเวลาเราใส่เครื่องปรุงลงไปเนี่ย เครื่องปรุงจะได้ละลายค่ะ แล้วก็เข้ากับน้ำพริกของเราได้ดี จากนี้ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีซะก่อน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติค่ะ ใส่เป็นผงชูรส น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรส เครื่องปรุงทุกอย่างจะต้องแห้งนะคะ ลุงจะไม่ใส่จำพวกที่เป็นเครื่องปรุงน้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้ไม่ได้นาน เกลือแม่ลุงจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าปลาจิ้งจั้งของแม่ลุงเนี่ยเค็มมากๆ แม่ลุงชิมแล้วนะคะ การปรุงน้ำพริกจะต้องชิมเนื้อปลาก่อนนะ เพราะว่าขั้นตอนในการหมักปลามาเนี่ยแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกันนะคะ ผัดจนเครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อน้ำพริก กว่าน้ำตาลทรายจะละลายก็ใช้เวลานานหน่อยนะคะ อ่า พอรู้สึกว่าทุกอย่างซึมเข้าไปในเนื้อน้ำพริกแล้ว ชิมรสชาติได้ตามชอบ ปรับในแบบที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงขอชิมน้อยนึงนะ อืม เด็ดเผ็ดร้อนรสชาติกลมกล่อมมากๆ พอเราได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วใส่ใบมะกรูดทอดลงไป ผัดใบมะกรูดให้เข้ากับน้ำพริกดีเลย น้ำพริกสูตรนี้ก็จะได้เผ็ดกลมกล่อมแล้วก็หอมกลิ่นใบมะกรูด แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกปลาจิ้งจั้งใบมะกรูด อ่า ไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูน้ำพริกปลาจิ้งจั้งใบมะกรูด รสชาติเขาจะมีความเผ็ดกลมกล่อมนัวนะคะ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนี้เป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญทำง่ายมากๆ สามารถเอาไปทำกินทำขายสร้างอาชีพกันได้เลยนะคะ จะกินกับไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ดาวหรือปลาทอดนะคะ ก็เข้ากัน ด้วยยุคเศรษฐกิจแบบนี้เราจะต้องมีน้ำพริกติดบ้านไว้ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ